ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาเนื้ออ่อนลงไปเลยค่ะ ปลาเนื้ออ่อนเราวันนี้เป็นตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กเราก็จะใส่ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ ถ้าตัวใหญ่ก็สามารถตัดเป็นชิ้นเล็กได้นะคะ ก่อนใส่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ช่องปูเป้แม่บ้าน UK นะคะ ก็จะมาทำแกงส้มปลาเนื้ออ่อนใส่มะรุมนะคะ วันนี้เราได้มะรุมมา เราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆเราจะได้มาเป็นแท่งเลยนะคะ เป็นลูกๆเขาเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งปอกเสร็จนะคะ ปอกไว้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาดูเราปอกนะคะ ก็นี่นะคะปลาเนื้ออ่อน นี้เราก็ได้มาเป็นปลาเนื้ออ่อนแช่แข็งนะคะ แล้วก็มาทิ้งให้เขาละลายนี่นะคะ เนื้อกำลังสวยมีไข่ก็มีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนทำก็เหมือนแกงส้มทั่วๆไปนะคะ นี้เราก็เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกแกงส้มค่ะ เรามีน้ำพริกสำเร็จนะคะ วันนี้เราไม่ได้ตำค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ มากน้อยตามเราชอบเลยค่ะ ตีน้ำพริกให้ละลายลงในน้ำร้อนเลยนะคะ พอใส่น้ำพริกแกงส้มลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ รสดีนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบเลย เกลือนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่ใส่ลงไปให้มันตัดรสกับเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวเราชิมรสดูนะคะ ให้รสตามชอบเราเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ รสได้ที่เลย ส่วนตัวเวลาทานแกงส้มจะชอบรสออกเอ่อเผ็ดนิดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะคะ แล้วก็มีเค็มหน่อยๆ ค่ะ ส่วนท่านที่ชอบรสอื่นๆ ก็สามารถปรุงรสอื่นๆได้นะคะ พอน้ำแกงเราเดือดนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ มะรุมเขาสุกช้านะคะ เขาก็จะใส่ลงไปก่อนที่จะใส่ปลานะคะ อันนี้น้ำเขาน้อย เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำสักหน่อย เพิ่มน้ำสักหน่อยนะคะ เวลาเราเพิ่มน้ำแล้วก็อย่าลืมชิมรสอีกรอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดค่ะ ตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมนี่นะคะ ปลากระป๋องนะคะ เป็นปลากระป๋อง เพื่อที่จะทำให้น้ำแกงเราเข้มข้นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราแกะออกมาแล้วนะคะ ก็เอามาบดเขาค่ะ บี้บี้ให้เขาแตกนะคะ บางคนก็จะใช้เป็นปลาเนื้ออ่อนเองนี่แหละค่ะ ต้มแล้วก็เอาเนื้อเขามาบดบี้ลงนะคะ ค่ะ แต่ทีนี้เราใช้ปลากระป๋องนะคะค่ะ แล้วก็เอามาใส่ลงในน้ำแกงเราเลยค่ะ ก็จะทำให้น้ำแกงเราเข้มข้นขึ้นนะคะ ค่ะ ก็จะทำให้ดูนะคะ ก็จะทำให้น้ำแกงส้มเราเข้มข้นขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาเนื้ออ่อนลงไปเลยค่ะ ปลาเนื้ออ่อนเราวันนี้เป็นตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็กเราก็จะใส่ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ ถ้าตัวใหญ่ก็สามารถตัดเป็นชิ้นเล็กได้นะคะ ก่อนใส่ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้ปลาสุกเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้แกงส้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟที่เตาแล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้มมะรุมใส่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ ลองทำทานกันดูค่ะ ทำไม่ยากเลย นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูของแม่บ้าน ยู เค นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ